ผู้ชมครับเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราคงจะต้องหยุดคิดว่า สังคมไทยกำลังป่วยหนักหรือไม่ จากกรณีของคุณอาทิวราคงมาลัยหรือว่าคุณตูนบอดี้สแลม ที่ได้ออกมาเพื่อจะชักชวนให้คนร่วมกัน วิ่ง หรือที่เรียกกันว่า Virtual Run และนำรายได้ที่เกิดขึ้น ไปช่วยเหลือเด็กๆเยาวชนหนึ่งร้อยเก้าคน นี่ไม่ใช่การ ทำกิจกรรมแบบนี้ครั้งแรกของคุณตูนบอดี้สแลม ก่อนหน้านี้คุณตูนเคยทำมาแล้วและได้เสียงตอบรับท่วมท้นจากคนทั้งประเทศครั้งนี้ก็ยังคงเป็นเช่นนั้นนะครับเสียงตอบรับในการทำความดีของคุณตูนยังคงท่วมท้นแต่ปรากฏว่า สิ่งที่เราต้องฉุกคิดคือ เรามีคนป่วยในสังคมที่ออกมาประนามหยามเหยียดออกมาตั้งคำถามออกมาใช้คำพูดด่าทอดูถูกคุณตูนมากมายเหลือเกิน ตรงนี้แหละครับที่ผมอยู่กับแขกรับเชิญของผมแล้วก็เป็นอีกหนึ่งท่านที่ก็โดนคนออกมาบูลลี่หรือเอาทัวร์ไปลงเช่นกันนั่นก็คือคุณพัฒนาเดชอาสาสรรพกิจหรือว่าน้าเดชพิธีกรชื่อดังครับสวัสดีครับน้าเดชครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับขออนุญาตถามจริงๆนะน้าเดช
ครับ
ปีนี้สี่สิบหกปีที่ใช้ชีวิตมาเคยเห็นสังคมไทยป่วยขนาดนี้ไหมฮะ
เอ่อต้องต้องยอมรับว่าว่า วิธีคิดของสังคมไทยทุกวันนี้ แปลกประหลาดมากผมใช้นะฮะจะบอกแปลกประหลาดมากผมยกกรณีของของของคุณตูนเนี่ย ผมไม่เคยรู้จักเขามาก่อน มารู้ตอนเขาเป็นข่าววิ่งคราวที่แล้ว
ครับ
ตอนเป็นข่าวผมยังไม่รู้เลยว่าเป็นนักร้องหรือดาราเพราะผมเป็นคนไม่ไม่มีความรู้ทางด้านบันเทิง
อ่า
ทุกวันนี้ยังไม่เคยรู้ว่าคุณตูนร้องเพลงอะไรบ้าง
ครับ
แต่พอเขาประกาศแล้วเขาด่าเนี่ย ผมผมผมตัดสินใจทันทีว่า ผมอายุจะเจ็ดสิบละ
เอาตกลงจะเจ็ดสิบแล้วเหรอผมนึกว่าสี่สิบหก
จะเจ็ดสิบแล้วครับ คืออยู่เฉยๆก็มีกินว่างั้นเถอะ
อ่า
เราก็ผมรู้ทันทีว่าถ้าผมโพสต์ไปแสดงความคิดเห็นไปเนี่ย มันจะมีอะไรเกิดขึ้น แต่ผมคิดว่า ถ้าคนเขาตั้งใจทำความดีแล้วคุณอยู่เฉยๆคุณปล่อยให้เขาโดนอย่างเงี้ย สังคมมันจะไปตรงไหน ผมผมเรียนอย่างนี้ครับว่าทันทีที่ผมเห็นคนด่าเนี่ยผมว่าสังคมแปลกเพราะ ถ้าเขาออกมาด่าว่าเฮ้ยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ ทำไมปล่อยให้เด็กนักเรียนพวกนี้ไม่มีไม่มีทางเรียนต่อวะ
อ่าไม่มีทุนเรียนไม่มีโอกาสเรียน
ไอ้อย่างนี้ผมเฉยๆ
เอาให้เต็มที่ไป
ก็ผมไม่ใช่โฆษกของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ย
อ่าฮะ
นะครับแต่คุณไปบอกว่าเฮ้ยไอ้ตูน มึงมาวิ่งทำไมว่าไม่ใช่หน้าที่มึง
อืม อืม
นะหน้าที่รัฐบาลที่ต้องหาเงิน
อืม
มึงจะมึงพูดง่ายๆขอโทษนะมึงจะมาอะไรวะ
อ่า
ผมว่ามันไม่ใช่ คือถ้าอย่างนี้ต่อไปแล้วแล้วเวลาน้ำท่วมเอาคนนู้นรับบริจาคสื่อต่างๆรับบริจาคเฮ้ยไปทำทำไมวะมันหน้าที่รัฐบาลเว้ย
ถูกต้อง
นะครับ
ฮะ
หรืออีกหน่อยถ้าเราปล่อยไว้นะ พอคุณวรเทพ จะทอดกฐินทอดพระป่าที่วัด
อ่า
เฮ้ยวรเทพ อะไรกับวัดวะ
<laughs> พูดตรงๆเออ
มันเป็นหน้าที่ของกรมศาสนากระทรวงเขาต้องเอาเงินมาสนับสนุนวัด
ฮะ
ไปเสือกหาเงินให้วัดทำไมมันจะไปตรงนั้นน่ะสิ
ก็มันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับแต่ประเด็นของผมอยู่ตรงนี้ว่าคุณพัฒนาเดชแต่สังคมที่มันป่วยเงี้ยมันเลือกข้างที่จะป่วยด้วย
ครับ
คุณพัฒนาเดชบอกว่าเรามีพิธีกรข่าวชื่อดัง
ครับ
ไปทำเขาเรียกอะไรไปทำกิจกรรมช่วยคนน้ำท่วม
ครับ
ทั้งทั้งที่ตัวเองเนี่ยควรจะต้องนั่งอ่านข่าวอ่านรายงานโอ้โหคนก็ยกย่องชมเชยกันใหญ่
ครับ ครับ
เรามีพี่สาวนักการเมือง ซึ่งทุกวันนี้ก็ถูกตัดสิทธิ์ไปแล้วแจกทุนการศึกษาให้เด็กคนก็ชื่นชมยินดีกันใหญ่แต่พอเรามีคุณตูน
ครับ
ที่กำลังจะทำให้เด็กเหมือนกันโอ้โหออกมาด่าประนามหยามเหยียดไอ้การเลือกข้างแบบนี้ก็ป่วยด้วยไหม
คือคือคือผมบอกแล้วว่าวันนี้เอะอะอะไรเนี่ยคุณลากเข้าไปการเมืองหมด ถ้าไม่ใช่พวกกูมึงก็เป็นพวกมัน
อืม
สังคมวันนี้มันเป็นอย่างนี้จริงๆผมเนี่ยอยู่เฉยๆรัฐบาลทำไม่ถูกผมก็ด่า
อ่า
ใครทำไม่ถูกผมก็ด่า
ฮะ
ผมถือผมเป็นประชาชนผมมีผมมีสิทธิ์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์เขา
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น เมื่อวิพากษ์วิจารณ์คุณผมก็ต้องวิพากษ์วิจารณ์ประชาชนด้วยกันได้
ครับ
คนอื่นวิพากษ์วิจารณ์ผมผมก็รับได้เสมอแต่ว่าถ้าก้าวล่วงข้ามเส้นกฎหมายมา
อืม
ถ้าผมไปก้าวล่วงคุณคุณก็จัดการผมตามกฎหมายคุณก้าวล่วงผมผมก็จัดการคุณตามกฎหมายบ้านเมืองมันมีคือมีแปรมีกติกา
ฮะ
นะครับคือผมไม่อยากเห็นการที่คนสมัยนี้เรียกว่าบูลลี่บูลลี่เนี่ยเอะอะเฮฮายกพวกไปถล่มเขาอะไรเขาเนี่ย
ครับ
ฟังแล้วตรอง
อืม
ประเทศไทยเราเนี่ยมีภาษาพูดภาษาเขียนมีตัวอักษรของตัวเองโลกนี้มีไม่กี่ประเทศ
ครับ
เข้าใจภาษาไทยให้ดี เอะอะเข้าไปเนี่ยเดี๋ยวเจอหมายเข้าไปแล้วจะเดือดร้อนเปล่า
บางทีเอาพูดตรงๆนะ
ครับ
อ่านหนังสือก็ไม่แตก
ครับ
จับใจความก็ไม่เป็น
ครับ
ตีประเด็นก็ไม่ออกไปอ่านที่เขาเขียนไปอ่านที่เขาโพสต์เขาจะยกย่องชมเชยอะไรก็ไปด่าเขาไปลงไปเอาทัวร์ลงเขาในชีวิตการเป็นสื่อของน้าเดช
ครับ
เคยเห็นสังคมมันยับเยินขนาดนี้ไหม
ไม่เคยครับผมเรียนด้วยความเคารพนะไม่เคยสังคมไทยเราไม่เคยไม่เคยมีลักษณะอย่างนี้เลย จะว่ากันจริงๆนะ คือคือคนไทยเราเนี่ยปกติค่อนข้างอลุ่มอล่วย แล้วก็รับฟังเหตุรับฟังผลแม้ว่าสังคมไทยเราจะเป็นสังคมรักพวกพ้อง
ฮะ
นะยกพวกเฮฮาไปไหนไปด้วยกันเข้าข้างพวกเดียวกันก็จริงแหละแต่ว่ายังเป็นสังคมที่รับฟังเหตุผล
ครับ ฮะ
แล้วก็อ่านหรือฟังอะไรยังคิดรอบด้าน ไม่ใช่ปุ๊บใส่ไปก่อน
อืม
อย่างที่ผมบอกอย่างเนี้ย จะคุณตูนจะใครก็ช่างเขาออกมาทำ อย่าว่าแต่เอาเงินไปช่วยเอาเงินไปช่วยคนในหมู่บ้านเขามันก็เป็นวิธีการของเขา
ฮะ
คุณจะไปบอกว่ารัฐบาลนี่มันแย่จนคนออกถูกต้องแต่ว่าถ้าคุณจะไปบอกไอ้คนทำเนี่ย
อืม ฮะ
เหมือนกับผมอ่านใครสักคนหนึ่งนี่แหละออกมาบอกว่าทำไมไม่ออกมาเรียกร้องรัฐธรรมนูญ
ครับ
บางวิธีการบางอย่างมันไม่ต้องด้วยจริตเราแล้วก็ไม่ไปผมเองไม่เคยบริจาคให้ใครหรอกพูดจริงนะ
อ่า
หาเงินทำกินเองก็จะแย่เสียภาษีจะแย่อยู่แล้ว
ครับ ครับ
นะครับ
อืมอ่ะผมไม่ต้องให้คุณพัฒนาเดชไม่เอ่ยชื่อหรอกเดี๋ยวผมเอ่ยให้ฟังเองก็ได้ หนึ่งในนั้นชื่อว่านวัฒน์อิสระไกรศีล ออกมาบอกว่าการช่วยเหลือเป็นสิ่งที่ดีแต่หน้าที่ช่วยเหลือและพัฒนาการศึกษาเป็นหน้าที่ของรัฐบาลและกระทรวงศึกษาธิการไม่ใช่นักร้องคนหนึ่งมาวิ่งเป็นวีรบุรุษและช่วยเพียงแค่หนึ่งร้อยเก้าคนคัดจากอะไรเอาไม่เป็นไรนี่เขาเขามีสิทธิ์ที่จะคิดได้ถูกไหม
คือ คือคือคือผมเรียนอย่างนี้ครับ
อืม
ถ้าเขาตัดเพียงแค่มันเป็นหน้าที่ของรัฐบาล
อ่า
ผมเห็นด้วยกับเขาอย่างที่ผมบอก
ครับ
นี่คุณกำลัง ผมว่าไอ้คำพูดเงี้ยมันไปบั่นทอนไม่ใช่หน้าที่นักร้องไม่ใช่หน้าผมว่า อันเนี้ยเป็นการแสดงความคิดเห็นที่ที่ข้ามมาในเส้นที่ ไปอย่าไปต่อว่าคนคนคนดีที่เขาทำเลยว่างั้นดีกว่าครับผม
ฮะ คือต่างคนต่างมีวิถีทางของตัวเอง
ครับผมครับ
อย่างน้าเดชเองล่าสุด สองสาม อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ได้ข่าวว่าทัวร์ไปลงเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ลงบ่อยครับผมอะ ทัวร์ศูนย์เหรียญซะด้วย
<laughs> ทำไมอ่ะ
ลง ลง
จะไปไปไปทำอีท่าไหนก็ไม่เขาขัดหูขัดตาเขาเหรอ
ผม คืออย่างนี้ครับ เอ่อ ผมไม่รู้หรอกว่านายกเนี่ยพลเอกประยุทธ์เนี่ยไปพูดที่ไหนอย่างไรไอ้เรื่องเลี้ยง
อ่าเอาเอาเอาเรื่องล่าสุดก่อนก็แล้วกันนะอ่า
ไอ้เรื่องเลี้ยงไก่
อ่าอ่า
นะครับ ความจริงใน Facebook ผมเนี่ยผมเลี้ยงไก่มาตั้งแต่ทักษิณเป็นนายกมาตั้งแต่ก่อนน้ำท่วมตั้งแต่ก่อนคุณยิ่งลักษณ์อ่ะ
ยี่สิบปีก่อน
ครับผมเลี้ยงมาแล้วก็เลี้ยงที่ออฟฟิศผมเนี่ยก็เป็นลักษณะเป็นกึ่งตึกแถว ไม่มีสนามหญ้าไม่มีดินแม้แต่ไม่มีดินแม้แต่กระแบะมือหนึ่งพูดแบบชาวบ้าน
เอา อ่าอ่าอ่า
ผมก็ ในกระถางผมเนี่ยเวลาเวลากินพริกเหลือผมก็โปรยนะครับ ซื้อตะไคร้มาผมก็ตัดหัวแช่ไว้หน่อยพอรากงอกผมก็ปักขึ้นก็ขึ้นขึ้นก็ได้กินต้นหอมผักชีผมก็ปักปักไว้เนี่ยตามกระถางโป๊ยเซียนอะไรปักปักไว้นิดหน่อย
คือมันก็เป็นวิถีของคนไทยสมัยก่อนที่เราเห็นตลอดเออเออ
เป็นวิถีชีวิตของคนคนรุ่นผม คนรุ่นผมเนี่ยกะละมังกระถางแตกเอาดินใส่แล้วก็ผักสวนครัว
ผมเห็นผมเห็นผมโตทัน
นะ นะครับล้างจานล้างอะไรก็เอาน้ำน่ะสาดเท
ฮ่าฮ่า
ผมเติบโตมาอย่างนั้นผมก็ใช้ชีวิตอย่างนั้นทีนี้ก็
อืม อ่า
วันหนึ่งก็คิดว่า เฮ้ยไปหาไก่มาเลี้ยงเว้ยนะครับ ก็ไปไปที่แปดริ้วที่ฟาร์มไก่จะไปขอซื้อเขาบังเอิญพรรคพวกว่าอ่ายกให้แล้วกัน นะครับก็มาเริ่มเลี้ยง ทีนี้ มาถึงเฮ้ยเราจะไปปล่อยได้ไงเราไม่ใช่บ้านนอกไม่ไม่มีที่ แรกๆก็ไปเดินแถว สวนจตุจักร ไปหาซื้อกรงหมา กรงที่เขาเลี้ยงหมาเนี่ยไอ้กรง
เอากรงหมาเลย <laughs> เออ
เอามาดัดแปลงก่อน นะครับเอามาดัดแปลงเอากระดาษเพราะกรงหมาร่องมันเยอะก็กระดาษแข็งปู
อ่า
นะครับแล้วก็ซื้ออาหารเม็ดมา สามสี่ กิโลแบ่งเข้ามานะครับเขาบอกว่าอะไรอะไก่ไข่หรือไก่ชนไม่รู้อะไรก็ไก่มันคงกินนะสัตว์นะนะครับแล้วมาแล้วผมก็ให้
อ่าฮะ อ่าอ่า
มีผักมีอะไรผมก็ซอยๆให้มันกินแบบบ้านนอกบ้านนอกแต่ก่อนเลยนะครับ
อืมอืม
เย็นลงก็กวาดขี้ไก่ กรอกใส่ถุงพลาสติกผูกเชือกทิ้งถังขยะ
ฮะ
บางทีก็เหลือนิดหน่อยก็ไปใส่โคนต้นไม้
อ่าเป็นปุ๋ย
ครับก็เลี้ยงมาอย่างนี้จนกระทั่งพรรคพวกกันนี่แหละ เขาทำฟาร์มไก่ เขาก็บอกว่าเฮ้ย มันมีกรงสำหรับไก่เลยเป็นแถวห้องแถว
อ่าที่เอาไก่ไปยืนเรียงแถวไว้เลย
ครับ ครับ กรงหนึ่งเนี่ยในฟาร์มเขาใส่ทิ้งสามสี่ตัว ทีนี้ก็เมียผมก็สงสารไก่ แหมเดี๋ยวมันเบียดเสียดกัน
ครับ
ก็ใส่ไว้แค่กรงละสองตัวแล้วก็ก็ให้ไอ้ไอ้ไอ้ตัวให้น้ำเนี่ยติ๊กตึ๊กติ๊กตึ๊กนะนะครับคือผมเลี้ยงแบบบ้านนอกเอาถ้วยใส่น้ำไก่มันเหยียบคว่ำหมดเขาก็ให้ไอ้ถ้วยใส่น้ำไก่
อืม
ก็เลี้ยงมาสิบตัวนะครับเริ่มแรก สิบตัวเนี่ยก็ไข่วันหนึ่งสิบฟองเก้าฟองเรื่องนี้ผู้บริหารบริษัทรถยนต์เกือบทุกบริษัทจะรู้ดี เพราะผมกินไม่ทัน พอกินไม่ทันผมก็แพ็คใส่ไปให้พวกนี้บอกโอ้โหน้าเดชมีฟาร์มไก่โถฟาร์มสิบตัวเนี่ย
อ่า
ทีนี้พอมันสักสามสี่ปีมันไก่มันแก่
อ่า
ขีดความสามารถในการให้ไข่มันก็น้อยหรือบางตัวตายไปบ้าง ก็ไปหามาสิบตัวมาเสริมอย่างเงี้ยนะครับก็เคยเลี้ยงสูงสุดก็ยี่สิบตัว
อ่า
นะครับก็ให้อาหารแบบเนี้ยเศษผักเศษหญ้าเปลือกส้มเนี่ยอย่างอย่างอย่างช่วงเทศกาลปีใหม่คนเอากระเช้ามาให้ผม เมียผมแย่เรียกว่าแหมไก่เธอกินเปลือกแอปเปิลนะกับซอยแอปเปลือกเปลือก
คือเราก็ทำของเรามาอยู่แล้ว
เหมือนชาวบ้านทั่วไปเพราะฉะนั้นพอตอนที่เขาวิพากษ์วิจารณ์พลเอกประยุทธ์ว่า
อ่า
เลี้ยงไก่จะเลี้ยงได้ยังไงวะแล้วจะกินไข่ทุกวันได้ยังไงวะ
อืม
ผมก็เพียงแต่ว่าเอามาบอกว่าเลี้ยงได้ หารูปมาให้ดูเลี้ยง
นี่ฉันอยู่ตึกแถว
เออเลี้ยงอย่างนี้นะนะ
อ่าดินสักดินสักฝ่ามือกระแบะยังไม่มีเลย
ก็อธิบายให้ฟังว่าเลี้ยงอย่างนี้นะเพียงแต่ภาษาผมเนี่ย
อืม
นะภาษาที่ผมใช้ผมอาจจะใช้ภาษา ลูกทุ่งหน่อย
ฮะ
นะว่างั้นเถอะ
อืม
ก็อาจจะไปโดนใจใครเข้าทีนี้ก็ ทัวร์มาลง ผมก็เลยบอกว่า จริงๆวิถีชีวิตเนี่ย เอ่อ ไม่ต้องพลเอกประยุทธ์มาบอกหรอก ถ้าเรารู้ เราจะไม่ต้องมาเดือดร้อนกับอะไรทุกเรื่อง เพราะอย่างบ้านผมเนี่ยอย่างที่ผมบอกปลูกไว้ในกระถางเนี่ย พริกต้นหนึ่งเนี่ยคุณกินคนเดียวไม่ทันกินครอบครัวเดียวไม่ทันหรอกเวลามันออกนะครับเอ่อตะไคร้เนี่ยเยอะแยะไป
ครับ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นทุกอย่าง เออตอนที่ผักชีแพงผมก็โพสต์แต่ไม่มีคนด่าผมเท่านั้นเองตอนนั้นอ่ะ
ตอนนั้นยังไม่เป็นที่ต้องการของตลาดอืม
อ่าผมบอกว่าจะไปรอให้ทหารมาปลูกผักชีทำไม
ปลูกผักชี อืม
ปีหนึ่งคุณกินผักชีสักกี่กิโล
ฮะ
นะผมก็บอกผมปลูกผักชีไว้เนี่ย
อ่าเด็ดกินยังไม่ทันเลย
มันก็ เก็บกินยังไม่ทันเลย
คือพลเอกประยุทธ์เนี่ยท่านไปกล่าวกับคนยะลา แล้วเป็นเกษตรกรเกษตรกรก็คือเขาใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติใช้ชีวิตอยู่กับพื้นที่อยู่แล้วทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นน้าเดชครับคนที่มาเขียนเนี่ยหนักกว่านั้นคือกูอยู่คอนโดมึงจะให้กูเอาไก่หิ้วขึ้นคอนโดหรือไงวะพวกมึงทำไมอะไรอย่างนี้ประเด็นคือ
ครับ ครับ นั่นแหละ ผมถึงบอกไงครับว่า ความเข้าใจภาษาไทยของคนสมัยเนี้ยนะครับ คำว่าวิชาอ่านเอาเรื่องในในรุ่นผม
อ่าป่วยอ่ะผมว่าป่วยนะ
คำว่าวิชาอ่านเอาเรื่องคืออ่านเพื่อให้รู้เรื่อง
ฮะ
ไม่ใช่อ่านหาเรื่อง
อืม
นะครับทุกวันนี้มันเป็นการอ่านหาเรื่อง
ฮะ
นะครับ เขาจะเขียนอธิบายอะไรก็ช่างแต่เมื่อตัดสินใจแล้วว่าเอาละไอ้นี่อย่างที่ผมบอกมึงไม่ใช่พวกกูมึงก็ต้องเป็นพวกมันเพราะนั้นกูพยายามอ่านเพื่อหาเรื่องให้ได้
อืม อ่า
มันก็เลยเป็นปัญหากับสังคม
ฮะ
เป็นปัญหากับสังคมทีนี้คนอื่นเขาก็อาจจะกลัวว่าเดี๋ยวทัวร์จะลงเขามั่งเดี๋ยวจะมาแบนเขามั่งอะไรมั่งนะครับผมว่าเขาก็ เขาก็ไม่อยาก
ครับ
ไม่อยากเอาไม้สั้นไปรันขี้
อ่า
นะภาษาไทย
นี่สำนวนเก่าเลย
อันนี้ภาษาไทยนะไม่ใช่ว่าผมผมมาว่าว่าขี้อีกนะ
ฮะ ฮะ
นะคนเขาไม่อยากเอาไม้สั้นไปรันขี้เขาก็อยู่เฉยๆ
<laughs> ครับ อืม
ผมเนี่ย มันมันแกว่งปากหาตีนนะแกว่งโบราณเขาบอกแกว่งตีนไปหาเสี้ยนเนี่ยนะครับนะ
อืม ฮะ
ก็ ก็อย่างที่บอกแล้วครับอายุจะเจ็ดสิบแล้วอะไรที่อยากจะชะลอสังคมได้ก็อยากชะลอเพราะว่าผมไม่รู้ว่าสังคมอนาคตข้างหน้าวันที่ผมตายไปแล้วหลานผมยังอยู่เนี่ย ถ้าปล่อยไว้ยังมันจะเละเทะไปแค่ไหน
อืม
มันจะกลายเป็นสงครามกลางเมือง คิดเห็นไม่เหมือนกันก็ รบกันอาจจะไม่ได้รบด้วยอาวุธนะแต่เนี่ยรบแบบแบ่งข้างรบกันเงี้ย
ครับ
แล้วมันไม่มีความสุขครับ
ครับ
สังคมแบบนั้น
ครับคุณผู้ชมครับนี่นี่ความในใจของพิธีกรซึ่งต้องบอกว่ามีชื่อเสียงอย่างมากและทุกวันนี้ก็ยังคงเป็นสื่อสารมวลชนอยู่แต่แน่นอนครับเดี๋ยวเราจะพักกันตรงนี้สักครู่เดียว กลับเข้ามาผมก็จะถามล่ะ คุณพัฒนาเดชบอกว่าผมก็เจ็ดสิบแล้ว ผมก็อยากที่จะทำให้สังคมมันดีขึ้นแต่ในสายตาคุณพัฒนาเดชล่ะสื่อมวลชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเบอร์ใหญ่ๆทุกวันนี้ทำหน้าที่ดีแล้วหรือยังแล้วผมจะมีแขกรับเชิญมาเพิ่มด้วยครับสักครู่เดียวครับ